ครับในช่วงนี้นะครับกีฬาภายในกีฬาสีภายในโรงเรียนบ้านเมียงของเรานะครับ มีผู้เข้าร่วมนะครับผู้ปกครองนักเรียนว่าไง สีเขียวอยู่ฝั่งสีเขียวคุ้มหนองสังนะครับอยู่ฝั่งทิศตะวันตกสีแดงคุ้มหนองนาดีฝั่งทิศตะวันออกนะครับเล่น เล็กชุมครับว่าไง ยิงไม่ยิงยิงเลยไปแล้วครับว่าไงเข้ามาเข้าเข้ามาเข้า ผู้รักษาประตูรับได้นะครับ นกหวีดครับโอ้ ดีใจไหมนะ นกหวีดดังก้อนนะครับอย่าเพิ่งดีใจนะครับ แฮนครับแฮนแฮนแฮนมือครับสีแดงจะได้เตะจุดโทษนะครับ แฮนมือครับ
น้ำตาล
สีแดงเตือนครับแดงเตือน สีเขียวไงสีเขียวไงสีเขียวสีแดงสีแดงสกัดด้วยสีแดงแย่งกันสีเขียวสีเขียวสกัดด้วยแม็กไอ้ช้างสีเขียวสีเขียวยกมือยกเท้าเอาว่าไงว่าไง ตอนนี้สีเขียวแล้วลูกครับมองเพื่อนส่งให้เพื่อนไม่ได้ขาตายแล้วขาไปเลยแล้ว สีเขียวได้ตุ้มนะครับ สีเขียวได้ไปยังยกขาหนานี่แหละ ตุ้มมาแล้วครับว่าไงเบอร์ 7ว่าไงเลยครับ บักกินเบียร์หรือตายเนี่ยว่าไงแม็กว่าไงผู้ลงน้ำหลุดนะครับ สีเขียวเล่นครับเล่นครับกรรมการไม่ได้ยินครับเล่นไปแล้วครับ ว่าไงสีเขียว3 4สีแดงคนเดียวว่าไงเอ้ย สีเขียวทุ่มนะครับ ไม่แม่นเดี๋ยวบอลเลย เข้ามาเข้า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 เอาเอาเร็วเร็วเตะได้ไหมเตะได้ไหมกรรมการไม่บอกกรรมการเป่าโอ้ยนักกีฬาแบบไหนวะ กรรมการให้เป่าก็เล่นไปเตะประตูดี ลูกเปรียบนะ เตะ ลงมุมนะครับ สีเขียวสีเขียวสีเขียวหมดแล้วสีเขียวมาไงสีเขียวตุ้มตุ้ม ตามมาครับ เตะลูกหน้าประตูมานะครับสีแดงสีแดงสีเขียวรับ ผ่านไม่ผ่านผ่านไม่ผ่านไม่ไกลครับไม่ไกลไม่ไกลเข้ามาครับเฮ้ สีเขียวเอาเบอร์ไหนเบอร์ไหนเบอร์ไหน ช่วยหน่อยช่วยหน่อยโค้ชนะครับผู้จัดการทีมนะครับสีเขียวอยู่แล้ว1-0สีแดงว่าไงโค้ชสีแดงสีแดงโค้ชนั่งไม่ติดแล้วนะครับ โค้ชนั่งติดแล้วครับสีแดงโค้ชนั่งติดแล้วนะครับ เล่นต่อนะครับ ระวังนะครับมาไงสีเขียวมาไง สีเขียวมาไง สีแดงทุ่มครับสีแดงทุ่มครับ นี่ครับสูงเรื่องวันนี้นะครับ ช่อง เรื่องสูงจุดนี้นะครับ สีเขียวสีเขียว สีเขียวแฮนครับแฮนครับแฮนครับแฮนมือครับ สีเขียวออกจากมือมาหลินน้ำเนาะ มาแล้วเครื่องเสียงสีเขียวมาแล้วครับโอ้แรง เอาเสียงที่เขียวผักเรือนี่มันดังมาแห้งครับ สีแดงได้ตีลูกโทษนะครับลูกแทนมือสีเขียวว่าไงสีเขียวว่าไงสีเขียวสีเขียววิ่งมาแล้วครับวิ่งมาแล้วครับ2 3 4โค้ชว่าไงพยายามที่ว่าไงสีเขียวหลุดสีเขียวสี แดง สนได้บ่ ออกข้ามไปนะครับสีแดงทุ่มครับสีแดงในทุ่ม แดงทุ่มมาแล้วครับถูกสีเขียวสกัดนะครับ สีเขียวว่าไงสีเขียวว่าไงสกัดอยู่ไหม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 อยู่ประตู โอ้ประตูสมัครอยากบัน มันบัวโอ้ยสีเขียวไปเลยสีเขียวว่าไง เสียงคุมน้องไผ่เบาๆนะครับเบาๆนะครับ ยิ้มไปยังไง ภาคไปยิ้มนะครับน้อง คุ้มหนองสังกำลังมาเครื่องเสียงครับกำลังมานะครับ สีแดงทุ่มครับ เอ้ยลูกนี่ยังไม่หยาครับทีมตะวันเล่นไปกับผู้ไอ้กรรมการไม่เห็นครับเล่นไป สีเขียวอะไรสีเขียวอะไรสีเขียวอะไร สีเขียวหลวมครับเมื่อกี้สีเขียวหลวมแล้วนะครับ เหยียบเข่าครับออกแก่นะครับ ลองเท้าผูกให้ดีนะครับเดี๋ยว รถเดี๋ยวขาไปถึงที่โต้ถูกเท้านี่ครับ ให้สีเขียวเตะครับสีเขียวเตะลูกฟาวนะครับ ลูกเท้าเตะสีเขียวมาเตะถือ ตั้งเตะตั้งเตะนั่นแหละตั้งเตะ ดูที่ลูกหัว นะครับสีเขียวเยอะเตะจากหน้าประตูออกมา ยิงมาแล้วครับผมมาแล้วครับว่าไงสีเขียวมีสองคน สีเขียวเลยสีเขียวเวียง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  สีแดงทุ่มครับสีเขียวเตะออก สีแดงทุ่มครับสีแดงทุ่มครับ สีเขียวเป็นไงสีเขียวไม่ได้หมดสีเขียวสีเขียว เอาสีเขียวครับ ออกครับออกแกแล้วครับ สีเขียวว่าไงสีเขียวว่าไงสีแดงสีเขียวสีเขียวเอาสีเขียวเลยโอ้ยด่ากันนะด่ากันเนาะ เอาสีเขียวสีเขียวว่าไงว่าไงเร็วเร็วลุกลุกจับลงไว้จับลงไว้ โอ้ย จับของประตูของมัน เดี๋ยวนี้กดดันอยู่ที่สีแดงนะครับโค้ชนั่งติดแล้วคุ้มหนองนาดีนะครับ ทีมต่อไปเป็นตัวเลยนะครับต่อไปคุ้มหนองไผ่กับคุ้ม หนองแต้นะครับเตรียมตัวเลยนะครับ เพื่อไม่การเสียเวลานะครับเรามีเวลาวันเดียว ตั้งเตะหน้าประตูนะครับ สีแดงสีเขียวเป็นฝ่ายรับนะครับเปิดมาแล้วครับเปิดมาแล้ว สีเขียวไปไหนสีแดงเลี้ยงลูกไปสีแดงขาอ่อนแล้วครับสีแดงขาอ่อนแล้วครับหมดเวลาหมดขาแล้วครับสีเขียวกัดไว้สีเขียว สีเขียว สีเขียวยิงสี่สามสี่สามสี่เอาจับลูกก่อนจับลูกก่อน ฟาวได้ฟาวอยู่เพื่ออะไร สีเขียวต้องมือไม่ต้องมือมานะครับเอามัดไว้ข้างหลังก่อน สีเขียวยิงไกลไหมครับอย่าแย่งกันสีเขียว สีเขียวในลูกครับ มองเพื่อนส่งคนกลางมาสีเขียวสีเขียว สีเขียว ทำไม่ทันทำไม่ทันไม่ทัน ย่ำขึ้นเห่าดองดอง ปัจจุบันเป็นวันมื้อนี้
ไอ้สิบ่เห่าเนาะ
ยังเด็กขาอ่อน ยังโซ่เป็นใบบายยังโซ่สองเดียวพนว่า
ไอ้ปันเห็นน้ำเขา
พอพลุงว่าสองเดียวมันยังโซ่อย่างนั้นวะ
เห็นน้ำเขาเยอะตี ตาหน่อยบ่เคยไปหากันตะเกียบ
เตรียมตัวเลยครับทีมคู่ต่อไปนะครับ คุ้มหนองไผ่กับคุ้ม นี่ก่อน หนองไผ่กับคุ้ม หนองแต้นะครับหนองแต้เตรียมตัวเลยครับคู่ต่อไปนะครับ
บ่ต้องลงเลยบ่ต้องลงบอลบ่
สีแดงสีแดงสีเขียวสกัดออกไปนะครับว่าไง
ไปออกไป
ออกไม่ออก เริ่มแล้วนะครับ เริ่มยัง นกหวีดดังขึ้นแต่ว่าหมดเวลา คือน็อกเอาเลยนะครับน็อกเลยนะครับผู้แพ้ไปชิงที่3นะครับผู้แพ้ชิงที่3นะครับ เซตเดียวนะครับ เซตเดียวนะครับ แปลว่าสีเขียวชนะสีแดง 1-0 นะครับถ่ายรูปครับจับภาพถ่ายรูปนะครับ สีแดงไปชิงที่3สีเขียวรอชิงนะครับ รอบชิงนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับทั้งสองทีมนะครับสัมมือครับสัมผัสมือสัมผัสมือครับนักกีฬาอย่าเพิ่งมากินเบียร์สัมผัสมือก่อน สัมมือก่อน เมียเสียนี่มันขึ้นมาก็เบียร์แท้มาจับมือเขาเนี่ยบอกเมียนั่นเลยเมีย สีเขียวรอชิงนะครับสีเขียวรอชิงนะครับคู่ต่อไปเลยครับคู่ต่อไปเลยครับบอลหญิงนะครับน้อง